ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวไทบ้านกับสาวไทหล่มนะครับ วันนี้เราจะไปดูปลากันนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างวันนี้ครับ ไปกันเลยครับ ปลาที่ดักไว้อยู่ทุ่งนานะครับ คุณพ่อไปแล้วครับ น้ำแห้งจัง ไก่ลงไปกินแล้วกัน นี่ครับ ถือสวิงไปแล้วครับ ลองไปดูสิครับว่าจะได้อะไรหรือเปล่าวันนี้ มาลุ้นไปพร้อมๆ กันครับ นู่นนะครับ ที่พ่อดักไว้นะครับ นู่นนะครับ เห็นไหมครับ ดูสิครับว่าจะได้หรือไม่ได้ครับ วันนี้น้ำก็ยังพอมีไหลเอื่อยๆ อยู่นะครับ โอ้ เพื่อนๆ ครับ ดูครับ อะไรอยู่ข้างใน เดินครับ ดู ดูครับ ดู โอ้ ปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลยครับวันนี้ ปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลยครับ แล้วก็นี่ครับ นก อันนี้นกอะไรพ่อ
นกกระปูด
นกกระปูดเหรอ โอ้
นกกระปูดเนี่ย
นี่ครับ เดี๋ยวได้จะปล่อยคืนธรรมชาติไปนะครับ เขาน่าจะเข้ามาหาอะไรกินนะครับ อยู่ในนี้นะครับ คุณพ่อจะเอาออกก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ แล้วก็นี่ที่นอนนิ่งอยู่นี่คือปลาช่อนตัวโตๆ เลยนะครับ ไซส์ก็น่าจะร่วมครึ่งโลได้นะครับ นี่นะครับ ครับ
กระปูด
โอ้ นี่ครับ มาชมกันใกล้ๆ ครับ กระปูดที่
กระปูด
เราได้ยินเสียงเขาร้องกันนะครับ นี่เขากำลังเก็บกู้ก่อนนะครับ ดักไว้นะครับ ทางน้ำ นี่นะครับ โอ้โห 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 ดูความแข็งแรงของเขาครับ อ่ะ สวิงอ่ะ กระโดดบ่ล่ะ โอ้โห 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 ลื่นครับ ลื่น โอ้โห
นี่หายายเลือดเกาะเนี่ย
นี่ครับ เอาไปปล่อยก่อนก็ได้พ่อ นี่ครับ แล้วก็จะดักไว้เหมือนเดิมครับ นี่ปลาช่อนของเรา ตัวโตมากครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ เราก็ดักไว้เหมือนเดิมครับ เผื่อมีปลานะครับขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะพามาดูเรื่อยๆ นะครับ วันนี้โชคดีหน่อยครับ นี่ครับก็จะเอาใบมงใบไม้มาปิด พางไว้นะครับ
เขามากินปลา
กลัวอยู่เพราะว่าปกติมันบอกเข้ามาก็นกอันเนี้ย
น้ำจืด
นี่ในพางของเรา ไปแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ได้ปลาตัวโตนะครับ ก็นกนะครับหนึ่งตัว แล้วเราก็จะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ นก ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวไทบ้านกับสาวไทหล่มด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ เอาไว้พบกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายนะครับ